สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขสุทุกคนครับ มื้อนี้ก็มาเลี้ยงงัวนะครับ เลี้ยงงัวครับ มาย้ายงัว ล่ามงัวไว้ครับ สิพางัวกลับแล้วครับ เลี้ยงหญ้าค่อยๆกินไปบรรยากาศบ้านเฮาครับ ลมหนาวก็มาเป็นช่วงช่วงครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขสุทุกคนครับ มื้อนี้ก็มาเลี้ยงงัวนะครับ เลี้ยงงัวครับ มาย้ายงัว ล่ามงัวไว้ครับ สิพางัวกลับแล้วครับ เลี้ยงหญ้าค่อยๆกินไปบรรยากาศบ้านเฮาครับ ลมหนาวก็มาเป็นช่วงช่วงครับผม